สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้เรากลับมาสู่เกม Roblox ในโหมดเดิมเพิ่มเติมคือผมหาหมดแล้วนะผู้ชมเออเกม Roblox ในโหมดเออแนวต่อสู้แบบแนวสนามรบแบบนี้ผมหาหมดแล้วแต่เจอแต่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> เจอแต่อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยผมก็ไม่รู้ว่าจะเล่นโหมดอะไรอ่ะแล้วเออเห็นมีน้องคนหนึ่งบอกว่ามันมีตัวใหม่ใช่ไหม แต่ประเด็นหลักเลยนะคือท่านผู้ชมคือผมยังไม่รู้วิธีการเติม Robux เลยผมไปดูตาม YouTube ไปแล้วผมลองทำตามแล้วแต่มันไม่ได้อ่ะมันไม่ยอมขึ้นอะไรมาเลย ประเด็นมันอยู่ตรงเนี้ยถ้าเกิดผมเติมได้นะผมผมเล่นให้ให้ดูแล้ว แต่ประเด็นเนี่ยคือมันเติมไม่ได้ โอ้ผมผมลำบากมากเลย กะจะโกงตั้งแต่แต่มันก็โกงไม่ได้กะจะเอาเงินฟาดแบบเอ้ยกูเก่งสักหน่อยเหรอวะ แต่มันก็ไม่ได้อ่ะ โอเคโอเคอย่าพูดมากเลยเออใช่ท่านผู้ชมถ้าเกิดวันนี้คลิปสั้นๆแล้วก็ผมกระโดดปุ่มกระโดด spacebar แล้วก็ปุ่มเดินไม่ค่อยถนัดนะเพราะว่าตอนนี้ผมเกิดอุบัติเหตุรถนิดหน่อย เออที่จริงก็ไม่นิดอะโดนชนเต็มๆคันรถเลย <laughs> ตอนนี้กระดูกนิ้วโป้งกับนิ้วตอนนิ้วที่กดแป้นพิมพ์อะคือมันหักอยู่ตอนนี้ท่านผู้ชม มันก็ไม่ค่อยหักเยอะหรอกประมาณมันงอท่านผู้ชม นิ้วมันงอแต่เพิ่งดัดมาเพิ่งไปดัดมาเมื่อวานนั่นแหละ โอเคโอเคให้พูดมากเลยให้ผมเจ็บตัวผมคนเดียวได้แหละไปหาคู่ต่อสู้ก่อน ทำไมวันนี้ผู้มุกีทำไมมันเยอะจังวะ ไอตัวพลังจิตนี่ทำไมมันโอ้ย โอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไอ้เหี้ยไม่ค่อยคล่องมือเลยวะโอ้ย กดปุ่มไม่ถนัด โอ้ยเจ็บนิ้วว่ะ แต่ผมขออัดเกมนี้สักแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมเพราะผมไม่ได้อัดเมื่อวานเพราะเมื่อวานผมไปนอนโรงพยาบาลมานี่มึงจะเอาใช่ไหม มาดิดิโอ้ย พยายามกดแล้วกูอ่ะโอ้ย ฮึบมาดิ ฮึบ เออโอ้ย ปึ๊บไอ้เหี้ยไม่กัดท่าไปท่านี้ไม่ได้เหรอวะ โอ้เหี้ยกดนิ้วกดไม่ลำบากว่ะกดลำบากแล้วเกินกู ไอ้เหี้ยแทนที่จะพักผ่อนนะ ไอ้ที่บ้า โอ๊ย ไปดิ ทำไมมันเล่นแต่ทำไมมันมีแต่ตัวผู้เมื่อกี้เต็มไปหมดเลยวะเนี่ย อืออือ ฮึบอือ อือแม่งเอ้ย แล้วมันมาอะไรกันดูตรงนี้วะเนี่ย โอ้ ฮึบ สกัดไม่ได้ โอ้ ที่กูจะตายอ่ะเนี่ยเออ มาดิ ตายโอ้ยไอ้เหี้ยอย่าดึง โอ้ย ไอ้เหี้ยกดปุ่ม spacebar ไม่ได้ เจ็บนิ้ว ไอ้เหี้ย กูขอตีสักหน่อยดิ ฮะ ไปไหนแล้วว่าเหยื่อกูเนี่ย โอ้ย โอ้ยอย่าเยอะแยะไปหมดเลย นี่ วันนี้มึงจะเล่นกันแต่ตัวนี้กันใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยทำไมมันเกลื่อนกลาดไปหมดเลยวะเนี่ย โอ้ย โอ้ยเหี้ยไปแล้วไอ้เหี้ยเอาใกล้จะตายใกล้ตาย โอ้ โอ้ย ไอ้สัตว์กูเดินไปดักกูเจอแต่ไอ้ตัวนี้ใช่ไหมเนี่ย ไอ้สัตว์เนี่ย โอ้ยโอ้ยกูไปเลยห่าเอ้ย โอ้ยเอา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 โอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยไอ้เหี้ยโดนดึงสองต่อ โอ้ยกูตายแล้วไอ้เหี้ย ไปแล้วกู อะไรเนี่ย ฮึบ โอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยต่างคนต่างกันเอาต่างคนต่างกัน เออ ไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ย กูขอตีตัวนี้หน่อยดิ โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ยกัดไม่ได้ โอ้ยอะไรนักหนาเนี่ยเนาะ มาดิ โอ้ยไอ้เอ้ย อะไรเนี่ย มาดิ โอ้ โอ้ยกดปุ่ม spacebar ไม่ได้ผมพูดจริงนะเนี่ยนิ้วโป้งมันเหมือนมันล็อกยังไงก็ไม่รู้ โอเค เอาแย่เอาแย่เอาแย่เอาอีกแล้วมาดิ เออ เออทำไมกูเหยียบพื้นไม่ได้วะตีแล้ว สงสัยวันนี้สงสัยกูเจอแต่ไอตัวนี้แล้วบ้างเนี่ย ฮึบเออไอสัตว์กัดไม่ได้ด้วย โอ้ย เออเออเอา เดี๋ยว มาดิว่าโอ้ย เออ เออเออเอาเอาให้สุดเออ เออ เอา โอ้ มันกดปุ่ม skill ไม่ได้นะผู้ชมเอ้ย ไอ้เหี้ยลำบากลำบนแล้วเกินกูเนี่ยเออมาดิ เกมก็อยากเล่นไอ้ที่บาย มานี่ดิน้องชาย การเหมือนกันอี โอ้ โอ้ กูขอติดตัวนี้สักครั้งหนึ่งวะ โอ้ย ไม่ได้ โอ้โอ้ ไอ้เอ้ย เออมาดิ มาดิ ฮึบ แต่ล็อกไม่ได้ วะอติใกล้จะได้แล้วเว้ย ฮึบโอ้ เออ โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ โอ้ยมันกันไม่ได้เนี่ยแต่ประเด็นอยู่ตรงเนี้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  มาดิ แชมป์ลงไงวะโอ้ยไอ้เหี้ยจะกระโดดสักหน่อยกู ไอ้สัตว์ทำไมวันนี้กูเล่นทรมานจังเลยเนี่ย โอ้ มาดิ มาดิไอ้เชี่ยมันกดอะไรไม่ได้ด้วยมาดิ เออกูได้ตีแล้วเว้ย มา เออ ไอ้เหี้ยแชมป์กูไปไหนเนี่ยเอาแชมป์กูร่วงไปแล้วเอาหายไปไหนกันหมดเนี่ย หายไปไหนกันหมด เออมาดิ เออ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ โอ้ ฮึบฮึบ เออมาดิ ไอ้มันกด skill ไม่ได้วะ ไอ้สามกับหนึ่งเนี่ยนะผมกดไม่ได้ท่านผู้ชม เกมก็อยากเล่นไอ้เหี้ย เออ ไอ้เหี้ย มาดิมาดิ ตาย บอกว่าไอ้ เหี้ย แล้วเสือกร้านหมอไม่อยากใส่เฟือกโอ้กู มาดิ มาดิ มาดิมาดิ โอ้ยอย่าดิ อย่าดิ ไม่ได้กินหรอกน้องชาย ไอ้เหี้ยมาแล้ว ไอ้ดิ เออ ไอ้เหี้ยท่านี่เป็นกันไม่ได้เออเออไม่โดนหรอก โอ้ย ไอ้เหี้ย โอ้ยไม่โดนมาดิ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  อติแล้วไงวะอติแล้วไงวะฮะโอ้ยไอ้เหี้ยเผยแกกู เอาอย่างนี้ต้องพูดคำว่าอะไรดีน้องชาย เอารักก่อน โอเคท่านผู้ชมถ้าเกิดคลิปนี้สั้นๆผมต้องขอโทษด้วยนะพอดีว่าตอนช่วงนี้ <laughs> มือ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 หักอ่ะ <laughs> เออเออต้องขอจบคลิปจะเป็นตรงนี้ก่อนนะท่านผู้ชมขอผมขอไปพักผ่อนมือก่อนแป๊บนึงเออผมมาเล่นเพื่อให้หายอยากแค่นั้นแน่โอเคโอเคผมขอจบคลิปนี้ก่อนโอเคบาย